Hi สวัสดีครับทุกคนวันนี้กับช่องกราฟ PHT วันนี้กราฟจะมารีวิวตัวต่อ EP 2 กัน วันนี้กราฟก็จะมาในธีมเจ้าหญิงดิสนีย์กันเนาะ เรามาเริ่มมันแรกกันเลย เอาตัวไหนกันดีนะ เอา อันนี้ก่อน อันนี้ก็จะเป็นตัวราพันเซลเนาะ ก็จะมีบ้านของมันด้วย อันนี้ไม่รู้อะไร จริงๆมันก็ไม่ได้ครบแหละบ้านมัน เพราะว่ามันก็หลุดไปบ้าง ก็มันมีหลุดแล้วเราก็เอามาต่อเท่าที่จำได้นะ คนน่ารักไหมแต่ว่าผมตัวนี้จะเป็นตัวเดียวที่เป็นยาง อันก็จะเป็นตัวมันอ่ะหัวหลุด นั่งได้ด้วยทุกคนดูสิ นั่งได้ เอาเสียบไปตรงนี้ เอาไว้ตรงนี้นะ ตัวที่สอง ตัวนี้เป็นอันนาแหละ <laughs> ตัวหลุด ตัวหลุด อ่ะ มาทั้งพวงเลยทุกคน ใหม่นะแป๊บนึง ชึบ อันนี้ก็จะเป็นอันนาแต่สำหรับกราฟก็จะเรียกว่าอันนาตัวเก่า ก็ไม่รู้ทำไมถึงเรียกอย่างนั้น น่าจะเป็นตัวเก่ามั้ง ไม่ก็เป็นตัวปัจจุบันแหละ บ้านมันก็ไม่เท่ากันทุกคนดูเสาตรงนี้สิ มันไม่เท่ากันเพราะว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่ามันต่อยังไง ก็เลยเอามาต่อไว้ก่อน ปักไปอ่ะ ปักไว้ตรงนี้ เอาไว้ข้างๆกัน ตัวที่สาม เอาเป็น เมื่อมีอันนาแล้วก็ต้องมีอันนาอีก มันเป็นอันนาที่แบบเหมือนตัวใหม่ที่เราเห็นกันบ่อยๆ นี่ตัวนี้น่ารักมาก มีผ้าแบบมีผ้าคลุมข้างหลังด้วยอะไรประมาณนี้ ตัวนี้น่ารักมาก ถักเปียใส่หมวก และบ้านของมันก็จะเป็นแบบมีล้อด้วยนะ ล้อมันดึงได้ด้วย หมุนได้ด้วย เอ๊ะ เหมือนมันเป็นบ้านแห่งโรงงานอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ ตัวที่สี่ก็จะเป็น เอา ตัวนี้ก็จะเป็นเอลซ่า แต่ว่ามันเหมือนมันเป็นเอลซ่าประมาณเอลซ่าแบบคล้ายๆตัวเก่าอะทุกคน ไม่รู้ว่ามันชื่อเอลซ่าจริงหรือเปล่านะ แต่มันคล้ายๆเอลซ่าก็เลยเรียกว่าเอลซ่า ตัวนี้ก็จะมีผ้าด้านหลังด้วย มันจะเป็นลายดอกไม้สีเหลืองๆนี่ ทุกคนและล้อเนี่ยนะมันก็หมุนได้ด้วย ล้ออันนี้ มันเหมือนมันเป็นรถจริงๆ นี่มันคล้ายๆเป็นรถ ถ้าสมมติเอาล้อไว้อย่างนี้ ล้อมันก็จะขึ้นมาข้างบน แต่เอาล้อไว้อย่างนี้ ตัวมันก็จะลอยนะทุกคน แต่มันตั้งไม่ได้หรอกถ้ามันลอย นี่นะ วางไว้ตรงนี้ อ่ะ ตัวที่ห้า เอาเป็น ตัวนี้ ก็คือเป็นเอลซ่าเนี่ยแหละทุกคน มันจะเป็นเอลซ่าและบ้านของมัน บ้านของมันคือเป็นบ้านที่น่าจะใหญ่ที่สุด ในหมดนี้แล้วนะ แต่ว่ามันมีอีก3ตัว แต่บ้านนี้ใหญ่ที่สุด มีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยทุกคนนี้มีสไลเดอร์ไหลลูปไปนะ เอลซ่าก็จะอยู่ตรงนี้ วางไว้ตรงนี้ข้างๆกัน ตัวต่อไป เป็น ตัวเจ้าชายทุกคน เราลืมพูดไปว่าบอกว่าเจ้าหญิงดิสนีย์ใช่ไหม แต่จริงๆมีเจ้าชายด้วย ก็จะเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายดิสนีย์นะธีมนี้ อันนี้ก็จะเป็นเจ้าชาย แล้วก็มีตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ snowman มาด้วย อยู่แท่นเลย อยู่บนแท่นเลย ทุกคนเป็นสัญลักษณ์ของบ้านหลังนี้ เราจะวางไว้ตรงนี้ให้ทุกคนเห็นเลย ตัวอีก2ตัวสุดท้าย เอาตัวนี้ นี่ทุกคนตัวนี้ก็คือสัตว์ประหลาด ไม่รู้ตัวอะไร ใครรู้บอกด้วยนะทุกคน เนี่ยทุกคนตัวนี้มันคือตัวอะไรอะไม่รู้อ่ะมัน มีหน้ากากเป็น มันอยู่ในเรื่องของเบลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่มันคล้ายๆอยู่นะ ก็ไม่รู้มันคือตัวอะไร ใครรู้คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ ใส่หมวกก่อน ติด อันนี้ก็คือผ้าของมันทุกคนแบบพร้อมกันอาวุธเลย มีผ้าคลุมเหมือนกัน เป็นผ้าคลุมสีม่วงเนาะ เสียบไว้ตรงนี้ ไม่ต้องเสียบอะไรทุกคน ไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวสุดท้ายของเจ้าหญิงดิสนีย์และเจ้าชายก็คือ เป็นตัวที่กราฟชอบมาก คือตัวอะไรนะแทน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  คือตัว เบล กราฟชอบตัวเบลมากเลย มันน่ารัก แต่ตัวนี้นั่งไม่ได้นะ เพราะว่ากระโปรงมันบางเกินไป มันก็นั่งไม่ได้ ทุกคนนี่ทุกคนดูไม้คทารูปหัวใจสีนี้ สีเหลืองเลย สีเหลืองกับชุดประจำตัวตัวเอง ว้าว ลูก ขอต่อก่อนนะ อ่านได้แล้ว ทุกคน นี่มันก็จะน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ต้นไม้ประมาณนี้ ใบไม้ หมุนได้ด้วยทุกคน นี่น่ารักนะ เราจะเอาไว้ตรงนี้ แต่ยังไม่จบนะทุกคน จริงๆอ่ะ เจ้าหญิงดิสนีย์อะไรพวกเนี้ย กราฟอ่ะมีแค่8ตัว แต่ว่ากราฟเอามาเพิ่มอีกธีมหนึ่งเป็นธีมย่อยออกมา ก็คือธีม Among Us ทุกคน มาเอามันธีม Among Us ตัวแรก อันนี้ไม่น่าเรียกตัวน่าจะเรียกอัน อันนี้นะก็จะเป็นแบบเป็นห้องแบบแผงวง เป็นแบบแผงวงจรนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบแผงวงจร เป็นแผงวงจรสีฟ้ามีปุ่มด้วยนะทุกคนนี่ มีปุ่มแบบเหมือนเปิดปิดไฟด้วยนะทุกคน แต่จริงๆอ่ะตรงเนี้ยมันมีตัวสีเขียวอยู่ตัวหนึ่งแต่มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะทุกคนนะ ตัวที่สองก็คือตัว นี่เป็น Among Us ห้องแอดมินทุกคน อันนี้จะเป็นตัวสีส้มเนาะ สีส้มมีเป็นอันนี้ห้องแอดมินก็จะใช้สำหรับแบบดูว่ามีคนอยู่ตรงนี้ไหมแต่มันก็จะไม่ได้บอกสีว่าเป็นเพราะอะไร ตัวสุดท้ายทุกคน ตัวนี้ก็คือ ห้องเก็บของ ห้องเก็บของนะ ก็จะเป็นแบบนี่ตัวสีชมพูด้วยทุกคนนี่ มีใบไม้อยู่ตรงหน้าด้วย นี่ก็จะเป็นปุ่มทิ้งขยะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบกองของอะไรอย่างนี้เขาเอามาเก็บไว้นะทุกคน ใครชอบเล่น Among Us แบบกาบ้างนะ ก็คอมเมนต์มา อ่ะร่วมมานิดนึง สำหรับใครชอบตอนไหนก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะ ในทั้งหมดนี้เลย ก็สำหรับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ อยากให้กราฟทำคอนเทนต์อะไรอีก คอมเมนต์มานะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย